ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับก็พบกับผมก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดดงนาเพลินครับตำบล นาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา ที่วัดดงนาเพลินเนาะมา พอดีมีทีมงานจากของ เจ๊จินดาเนาะเพิ่นมาร่ำบวงสรวงร่ำถวายแล้วก็ได้มาขอโชคขอลาภที่ปากสางครับผมก็รอติดตามไปพร้อมๆกันว่า จะได้แนวทางตัวใดงวดวันที่1มิถุนายน64นี้ก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยครับผม
เอาตรงๆนะยา บ่ไปจุดธูปไว้พนักงานสิให้สามโตพุ่นนะ
โอ้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่นให้อยู่ไสครับสามตัว
นี่แหละจะบอก FC จะเลยก้า พารวย
ครับ
เนี่ย
ย่าว่าสิให้สามตัวมา
แม่นเนี่ยทาบ่เดียว
พอญาสามตัวชุดมาน่ะ 28มันลง27กัน
อ๋อ
เห็นบ่
อ๋อนี่เป็นธูปอิหยังครับผมเป็น
ธูปพญานาค
ธูปพญานาค
มาขอโศก
ครับ
นี่แหละถาเพิ่นตัวนี้ล่ะค่ะถานะคะ
อ๋อ
ชุดนั้น
FC ถาด้วยค่ะ
มันจุด28มัน27 ชุดมันออก 27
ถาด้วยค่ะ
บักนั่นนี่ได้มาแต่ไสน้อครับคืองามแท้นี่
อันบักนัดนี่หันอุ้ยบักนัดไหวเนาะค่ะนะเป็นหูเป็นตาหลายเนาะ
อ๋อเป็นหูเป็นตาหลาย
เพราะฉะนั้นนั่น
เป็นน้ำพันเพิ่น
ลูกละ 600 300
อ๋อครับ
บักนัดตามาไหว
มักนัดไหวบ่คือ
เป็น
ครับ
บักนัด
หูเป็นตาแม่น
เป็น
เพิ่นจะแตกต่างก็หมู่ดอก
เอาบุ้งมาทางพี่
อ้าวผมเห็นแล้วบัดที่นี่
กัน
ตัวไหนอีกแล้วค่ะมา
เอาลอตเตอรี่มาผมสิซื้อไว้
โอ้ยมาเอามา
ไปแม่
ว่าคือส่งฟ้าวเลยตะ
คือได้ก้อนหมู่บัดนี้
มาไปเตะได้ก้อนหมูแท้
เอาลอตเตอรี่มาผมสิซื้อไว้ก่อนหมู่
นี่เอาลอตเตอรี่มา
<laughs>
เอามา
เอามีลอตเตอรี่มาขายบ่
เป็นหยังก้า
นี่ครับ
พารวยเป็นหยังคือสิเอาก้อนหมูแต่เปิดเลยน่ะ
เปิดครับผมสิเอาบัดที่นี่ งวดที่แล้วผมบ่ถือผมสิถืองวดนี้ล่ะ
มาขาย
นั่นบ่มีซ้ำแม่นบ่
อีหยัง
แต่เบิ่งคันนั้น
อีหยัง
59ครับ
แน่
แต่เบิ่งคันนั้นเนี่ยตะคือคันนั้น
ไปดูหันมาเบิ่งดูตัวใด
ก็ลองสังเกตพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ที่กล้าเห็นก็คือว่า20เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นมารำ บวงสรวงที่วัดดงนาเพลินครับผม
ของนั่นให้จังไหนจะบ่เอาไปปลูก
อืม โอ้ได้เด้อครับเด้อบาดนี้นี่ครับผม เอาบาดนี้ได้3นะครับบาดนี้นี่53รออีกตัวหนึ่งครับผมอ๋อเหลือเบิ่งคือเป็นคือถูกดับแล้ว อ๋อบ่ทันได้ดับ
ถูกไม่ทันได้ดับ
53ครับยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่
5 3 539แล้วมั้ง
อัน539สิไปหาซื้ออยู่ไสน้อสิได้บัดทีนี้
เดาผมเดา
หลวงพี่เขียนตัวใด
รอเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะว่าสิได้ตัว
538
538
ใดครับผม
เอ อย่างเอา8
ได้ครับหลวงพี่
ตัวนี้แล้วนี่
538เอาเลขตัวนี้
โอ้ยังว่าอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่บ่
นี่ถูกนี่เหรอ
หลวงพี่เขียนไว้ให้เรียบร้อยเลย 538เขียนไว้ตอนไหนครับตัวนี้
นี่ เขียนวาง เขียนเมื่อกี้ล่ะตอนย่างไปพาย่างไปทิม
อ๋อตอนเพิ่นมาจุดตอนเพิ่นมาจุดแรกๆ
เขียนหาก่อนน่ะ เขียนจุด เขียนมาแล้วต้องหาก่อนเด้อหาแล้วก็สาม
อ๋อ
ปานนี้ก็จะ
เอากันออกหาคันมันมา538ดีๆสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้
เนี่ย เดาเลยนี่ขนาดเดาเบิ่งนี่
เดาแม่นบ่ครับนี่
เดี๋ยวสิออกเอาเบิ่งรถ
อ๋อ
บ่แปด
ถ้าเบิ่งครับบ่8ก็9
อืม
เป็น
เอารอเบิ่ง
ว่าจั่งใดครับ นิมนต์ครับ
539คือข่อยว่า
ฝั
นี่ล่ะ
นว่าย่ามาบอก538
ตัวนี้ล่ะ บ่แปดกับเก้า
อ๋อบ่8ก็9
เพราะว่ายา
เพราะว่า มาจุดธูปก็ได้53แล้วเหลืออีกตัวเดียว
ยาว
ครับ53แล้วเหลือตัวเดียว
แปดแปดนั่นละ
คันบ่8กับ9นี่ปานเขียนไว้เด้อปานไปลักส่องเบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
บ่แม่นหลวงพี่ไปขูดเบิ่งอยู่ในธูปแล้ว อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็น8หรือ9 บ่
คันบ่แปด คันบ่
อันนี้งวดใดครับหลวงพี่
โอ้ยพอดีละ
งวดนี้บ่ครับฝันหรือจั่งใดครับคือ
แยกออกจากนี่เนาะแยกออกจากนี่เนาะแยกออกจากเพิ่นเว้านี่เนาะแยก
อืม
นี่เรื่องจะพูดบ่
ครับเลขยาคู
เรื่องจะพูด4 474อันนี้เรียกกล้วยหอม
ครับ
475น่ะที่เขียนไว้
475เลขกล้วยหอม
ใกล้กันเนาะ
เอาบัดนี้สิได้พาถาเบิ่งเลขธูป
นี่สองตัว
ให้สองตัวอีหลีบ่ครับ
อีกเป็น
ว่าแล้วผมว่าเพิ่นให้สองตัว
3
เออสิไข่อยู่
เริ่มมาละตั้งไว้เลย
โอ้เจ้าเล็กน้อยอย่ามาไกลเด้อบัดนี้ให้อยู่ใกล้นั่นเด้อ ย่านลูกไม้บับลงหั่นคูยาวเลยเด้
53อีหลี
อ๋ออันเดียวอัน หัวลงคุณ
มันยังฮ้อนแห้งอยู่มันบ่ทันละไหม้ลง
อืมท่านได้ลง
หั วมันลงคุณอยู่นั่นเด้มันบ่ทันได้เบิดซื่อ เลขแปดนั่น
เอาเขาสิเย็นก่อนเพิ่น
แปดแปด
เอ้าสุดนั้นฮะจุดที่เห็นไหมสองตัวไหมเจ๊ลงใส่สอเสียพันอ๋ออยู่บ้านที่สอเสียตัวที่สาม
อื ม
เอาใหญ่มานี่ติวันนี้นั่นน่ะหัวมันน่ะ
เราบ่เสียก็ได้แล้วเสียอีหลี
เหนียวก็เหนียวก็ดับเบิด
เดี๋ยวรอตัวที่สามครับผม
จักละ
ดวงใครดวงมันดอก
อ๋อน่าจะเป็นสองสองอีหลีครับ53
เลขแปด 538นี่เด้นี่เด้
เอ้ยจังซี่ใกล้แล้ว
ยังสี่มาไปนั่งเลขแปดนั่นล่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ก็จะเป็นจริงๆแล้ว
อดใจอีกรอครับผม
โอ้คือสีดำดีเนาะ
อืม
มันสิศูนย์บ่ คือยังเลขศูนย์คือจังไดวะคือมันเลขห้ามันบ่แม่นนะเลขห้า
บ่สองกับสามละ
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเอาแปดเอาแปด
สองครับสองสอง
532
หันเป็นสามมันจะเป็นตัวคืออยู่เทิง
เนี่ยน่ะอันฉีดลงมาเนี่ยเลขสองนั่นล่ะ
เดี๋ยว คืออยู่เหรอวะ
532ครับผม
โอ้ยเพิ่นเขียนจาก
สองก็ยังว่าสอง สองบ่ไปใส่บาทนี่
อย่าเพิ่นถือตัวนี้
สอง
เลขสองนั่นล่ะออกไปแล้วครับ
อุ้ย
532
ดอกไว้ลูกหลาน
ย่าบอกไว้แล้วสอง
ให้ลูกหลานให้โชคมันหมานเด้อ
เขียนไว้แล้ว
ทูบใหญ่วันนี้บ่แม่น
หาสามคน
มีหกตัวซั่นบ่มาดูอีก
ได้โชคน้ำยา ให้ได้มาสร้างวัดสร้างว่าน้ำกันก็อยากได้หยังก็สิได้
สองหรือเจ็ดเนาะ
เดี๋ยว
ใจฮ้อน
ให้เบิ่งถ่ายๆกัน
ใจฮ้อน
ไม่ใช่ไหมเนี่ย กูเด็กกัน
มือแรก สาม ถ้าซื้อสองตัวห้า
เลขสองอะไรครับ
เมื่อแรกมันเด้เมื่อละมาไปกับเจหน่อย
ถูก ถูกตั้ง53
ที่เราป้อนแล้วลงมาสี่มันนี่เมื่อที่ว่าหาหนึ่งหาสองหาสองเขาเรียกว่า
โอ้ย ที่มารับอะไร
เพิ่นนี่เขาเรียกว่า520แม่นบ่ยาง
มันแดงกระบอกมัน
เพิ่นน่ะ
ที่ไหนกระทรวงเหรอ
เป็นจังไดกับสองแล้วครับ532ครับบัดทีนี้
มาสัตว์เจ้าเลยเหรอ
ชัดงามแล้วบัดทีนี้เอา กลับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับก็รอติดตามไปพร้อมๆกันเนาะ แนวทางวัดดงนาเพลินครับผมก็ เดี๋ยวก็จะมาตามให้เรื่อยๆครับผมคลิปนี้ก็โดนพอสมควรแล้วก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับกับสวัสดีครับ